ครับ สวัสดีครับผม วันนี้นะครับ วันศุกร์ที่ 23 นะครับ เดือนกันยายน พ.ศ. 2565 นะครับ วันนี้สันติพอเพียงนะครับ นอกจากจะได้ทำบ้านกลางน้ำนะครับ บ้านกลางน้ำเพื่อพักผ่อนนะครับ ในฤดูฝนนะครับ เพื่อที่จะเลี้ยงปลาในนาข้าวนะครับ ก็ดูข้าวนะครับ อัปเดตสดใสนะครับ เขียวชอุ่มนะครับ โดยการใส่ปุ๋ยอินทรีย์บ้างนะครับ ปุ๋ยเคมีบ้าง แต่ลดนะครับ ลดปุ๋ยเคมีนะครับ ในพื้นนานะครับ เพราะว่าปีนี้ปุ๋ยเคมีนะครับ แพงเกินคาดนะครับ แพงที่สุดก็ว่าได้นะครับ ในรอบหลายๆปีนะครับ มีปีนี้แพงที่สุดนะครับ ส่วนบรรยากาศนะครับ บ้านสันติพอเพียงนะครับ ก็ยังมีการเลี้ยงไก่พื้นบ้านนะครับ การเลี้ยงไก่พื้นบ้าน แล้วก็มีปลูกบอนนะครับ บอนสีนะครับ บอนสีนี่สีประหลาดนะครับ วันนี้สีแปลกๆ นะครับ สีออกด่างเยอะนะครับ บอนสีสันติพอเพียงนะครับ ที่มองเห็นนะครับ ที่ให้ดูเป็นที่พักใหม่นะครับ ของสันติพอเพียงนะครับ ก็เกิดแนวความคิดนะครับ ขึ้นไปตัดกิ่งไม้นะครับ ที่มันรกรุงรังนะครับ บนหลังคาบ้าน ทีนี้ตัดกิ่งไม้เสร็จนะครับ ก็เลยปีนป่ายขึ้นบนหลังคานะครับ เพื่อที่จะทำความสะอาดนะครับ กลัวว่าสันไทจะเข้าสนิมนะครับ ก็เลยกวาดพวกใบไม้นะครับ ที่ทับถมมาเป็นเวลาเกือบ 2-3 ปีนะครับ ก็ไปเคลียร์เรียบร้อย รู้สึกว่า เอ๊ะ ขึ้นไปข้างบนแล้วเย็นสบายนะครับ มองเห็นทุ่งนาอันเขียวชอุ่มนะครับ ถ้ามีที่นั่งพักผ่อนคงจะสบายนะครับ เพราะว่าในสันไทนี่เราก็พักผ่อนไม่สะดวกนะครับ นั่งไปก็กลัวสันไทจะบุบนะครับ ก็เลยเกิดแนวความคิดประดิษฐ์ที่พักใหม่นะครับ เดี๋ยวพาท่านผู้ชมนะครับ FC ทุกท่านนะครับ ผู้ติดตามทุกท่าน ติดตามสันติพอเพียงนะครับ ไปดูบ้านใหม่ที่พักใหม่นะครับ ที่ออกไอเดียนะครับ ที่จะแหวกแนวนะครับกับคนอื่นนะครับ ก็เลยสร้างบันได บันไดตัวนี้สร้างขึ้นเพื่อที่จะขึ้นต้นไม้นะครับ ตัดกิ่งนะครับ ต้นมะขามเทศนะครับ มีหนามเยอะนะครับ กว่าจะตัดกิ่งไม้ได้นะครับ ใช้เวลาเกือบค่อนครึ่งวันนะครับ ก็เลย ขึ้นมาตรงนี้นะครับ มาดูบรรยากาศข้างบนนะครับ มีข้าวเขียวชอุ่มนะครับ ก็รู้สึกว่าเอ๊ะ ถ้าเกิดมีที่นั่งพักผ่อนนะครับ แบบนี้นะครับ คงจะสบายนะครับ บนหลังคาบ้าน นะครับ ก็เลยเกิด ไอเดียนะครับ สร้างขึ้นมานะครับ จากไม้ ยูคานะครับ วางบนสันไทยนะครับ ตามร่องลึกนะครับ ไม่ใช่ร่องนูนนะครับสองท่อนนะครับ วางท่อนแล้วก็วาง ไม้ยูคาทาบนะครับ เพื่อที่จะตี ไม้ปูนะครับ หมดทำเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะเป็นไม้นะครับที่เก็บ มานะครับ จากที่สร้างบ้านจาก ไม้เก่าๆนะครับ ที่เก็บไว้นะครับ ไม่ได้ลงทุนมากนะครับ ไม่มีลงทุนสักบาท ขึ้นบนหลังคาบ้านนะครับ รู้สึกเย็นสบายแล้วก็แต่ก่อนไม่ใช่อย่างนี้นะครับ มีเศษนะครับ ใบไม้ทับถม นะครับทำความสะอาดนะครับ ได้ ปุ๋ยไปเกือบ 4-5 กระสอบนะครับ ก็เลยเกิดแนวความคิดนะครับ ดูข้างบนก็ รู้สึกว่ามัน เห็นต้นไม้นะครับ เขียวชอุ่ม นะครับ ก็เลยเกิดแนวความคิดนะครับ ขึ้นนะครับ ดูตรงนี้ก็ มีต้นไม้นะครับ มีปีนขึ้นมาแล้วนะครับ มีต้นไม้นะครับ เห็นวิวบรรยากาศข้างบนนะครับ เห็นต้นข้าวนะครับ เห็นบรรยากาศในท้องทุ่งนานะครับ มีพืชพันธุ์ ต่างๆที่สันติพอเพียงนะครับ ได้ปลูกไว้นะครับ ก็มองจากข้างบนก็ดูดีนะครับ ดูดีแล้วก็ เห็นทั่วบริเวณนะครับ ส่วนกิ่งก้านสาขาของต้นไม้นะครับ ก็ตัดเรียบร้อยนะครับ มาดูวิวตรงนี้ครับ โอ้โห เห็นหลังคาบ้านนะครับ ของสันติพอเพียง ฝั่งนู้นก็จะเป็นโซลาร์เซลล์2แผ่นนะครับ แต่เรามองไม่เห็น ก็จะมองเห็น ไฟสปอตไลท์ของโซลาร์เซลล์นะครับ ที่เป็นแผ่น นะครับ ที่เป็นแผ่นอยู่ตรงมุมๆของ สันไทยฝั่งนู้นนะครับ แล้วก็จะมี อีกนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นสปอตไลท์ตัวหนึ่งที่อยู่ด้านล่างนะครับ ก็ บรรยากาศชิวๆครับ อยู่บนหลังคาบ้าน ที่พักผ่อนหย่อนใจ นะครับ เพราะว่าตรงนี้เราเสี่ยงกับการเปียกฝนนะครับ ก็ต้องมีหมอนแบบ ธรรมชาตินะครับ เอาถุงพลาสติกนะครับ มาห่อหุ้ม ตุ๊กตาเก่าๆนะครับ ที่ ลูกไม่ได้ใช้แล้วนะครับ มาเป็นหมอนเพื่อพักผ่อนนะครับ ในยาม ที่ทำงานนะครับ ในทุ่งนาเกษตรพอเพียง พักผ่อนหย่อนใจบนหลังคาบ้านนะครับ ก็เป็นไม้ปูธรรมดาครับ ไม้ปูเก่าๆไม้ปูเก่าๆนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เก่าๆไม่ได้ลงทุนนะครับ แต่ตัวนี้ก็จะเป็น เสื่อนะครับ เสื่อปิกนิก ที่เขาซื้อขายในตลาดนะครับ แผ่นละ 99 บาทนะครับ แผ่นละ 99 บาท เราก็ซื้อมารองนะครับ ก็ดูบรรยากาศนะครับ ดูบรรยากาศ ข้างล่างนะครับ วิวฝั่งนู้นนะครับ ต้นไผ่ ไผ่ ตรงลืมแล้งหรือไผ่กิมซุงนะครับ แล้วก็ มีต้นมะม่วงนะครับ มีผัก ทานได้นะครับ ผักเขาเรียกว่าตูมซาอุนะครับ หรือหลายๆคนก็เรียกคนละอย่างครับ ก็สามารถที่จะเดินไปเก็บ ได้เลยนะครับ ต้นขนุนนะครับ ต้นมะม่วง นี่คือ สันติพอเพียงนะครับ ได้ คิดขึ้นมานะครับ ก็ อาจจะไม่ปลอดภัยเท่าไหร่นะครับสำหรับเด็กๆ ไม่ปลอดภัยนะครับ แต่สำหรับเราผู้ใหญ่ก็ระมัดระวังนะครับ ที่นอนนะครับ ที่นอนบนหลังคาบ้านนะครับ ที่นอนบนหลังคาบ้าน ที่พักผ่อนหย่อนใจนะครับ พักผ่อนหย่อนใจ เขาเรียกว่าที่พักใหม่นะครับ ของสันติพอเพียงนะครับ สร้างที่นอนบนหลังคาบ้านนะครับสำหรับวันนี้นะครับ คลิปนี้นะครับ ก็ ฝากคอมเมนต์นะครับ ฝาก กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สันติพอเพียงก็ มีความสุขครับกับการสร้างบรรยากาศใหม่ๆ ให้กับทุ่งนาแห่งนี้นะครับ โดยไม่ ได้ลงทุนนะครับ เอาของที่มีอยู่แล้วนะครับ มาทำเป็นที่พักนะครับ บางคนก็ซื้อแคร่นะครับ ถ้าแคร่ระดับนี้นะครับ แคร่ไม้ไผ่แคร่ไม้ก็ ไม่ต่ำกว่า 500นะครับ 500 ขึ้นนะครับ แต่นี้สันติพอเพียงทำอยู่ข้างบนนะครับ ไม่ได้ลงทุนสักบาท ลงทุนอยู่ 25 บาทนะครับ ซื้อตะปูแค่นั้นเองนะครับ ลงทุน 25 บาท ซื้อตะปูมาตอกมาตีนะครับสำหรับวันนี้ ก็ ขอขอบพระคุณนะครับ ทุกท่านที่รับชมและติดตาม สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับผม